เกมมาคนละมัดกิม
ไม่ได้ว่ะ
ตั้งก่อนเลยตั้งก่อนขยับมาค่อยเดินค่อยเดินขยับมาค่อยเดินขยับมาใจเย็นค่อยเดินสามสองหนึ่งไปเดินขยับเดินขยับเดินขยับเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนเดิน
เฮ้ยตายว่ะพี่ตายพี่ตาย
หมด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 
เขาตายเหรอ
ไปเล่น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 ไปสามสองหนึ่งเดินอีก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 เอาไว้เดินอีกเดินอีกเดินอีกไม่กลัวเลยเดินอีกเดินไปเดินไปเดินไปกูเดินไปเดินไปเดินไปไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเดินไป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 เดินเดินเดิน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า ไม่เดินตกแรงตายนะไม่เดินตกแรงตายนะ
แกนอยู่แกนอยู่แกนอยู่
ดิสเลยดิสหมด
แกนอยู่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  ตัดแลนได้ไหม
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยไม่มีแล้วที่เดินอีกเดินอีก
มันเล่นโลกแจ็ค
ขยับมาขยับมา
เดินอีกเดินอีกไม่ต้องกลัวเดินอีกกูบอกให้เดินกูเดิน
แลนกัน
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่พี่โดนดิส
ลบแรงแล้วแจ็ค
เดินกันเดียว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 เอากันเดียวเอากันเดียว
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
กันเดียวกันเดียวกันเดียวเอากันเดียว
ตาย
ดอมหมดนะดอมหมดนะดอมหมดนะ
เดินเลยดันเลยดันเลยดันเลยได้เปรียบได้เปรียบ
เคนตายเคนตายเคนตาย
ที่กูต่อยมาที่กูต่อยมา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 ต่อยไป
ต่อยต่อยลง
ต่อยไปต่อยไปต่อยไปจับเยอะ
ตัดแลนได้ไหมตัดแลนได้ไหม
ตายตาย
ตัดแลนตายนะตัดแลนตาย
แกนตายแกนตาย
ต่อยไหนหน่อยต่อยไหนหน่อยในดง
ต่อยไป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 เล็กเยอะได้เยอะ
แจ็คแจ็คแลนแลนแจ็คแลนแจ็คแลนมันดัน
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไปไปไม่ถอยแล้วไม่ถอยเยอะไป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 เลยไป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 เลย เล่นไปก่อน
แลนหน่อย
ปั๊มมือมาปั๊มมือ
เตะตายเยอะเตะตายเยอะแจ็คแลนแลนหน่อยแลนหน่อย
บักกี้ไหนแกนอยู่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 
บาดตายบาดตายบาดตาย
แกน
บีบบีบขึ้นมาอีกบีบตั้งพอตั้งเล่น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 
ไหนหน้าต่อยได้
บีบบีบบีบเลยบีบเลยบีบเลยบีบเข้าเลยบีบเข้าเลยบีบเล่นเลยบีบเล่นเลยบีบ
พี่เข้าลงพี่เข้าดงนะพี่เข้าดงนะพี่เข้าดงนะแกนแลนหน่อยแลนหน่อย
หมดดอมหมดดอมหมดดอม
โดนต่อยไหวเฮ้ยเอ้ย
กูแกนได้แกนได้ไปแล้วต่อยไปต่อยไปต่อยไป
ให้ดันขึ้นหน่อย
ต่อยไปต่อยไป
ดันดันขึ้นมาช่วยเพื่อนหน่อย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาขยับดันขยับดันดันเดินดันดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไอ้กูจับสเปลจัดช่าอยู่
เออดันขึ้นมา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 ดันดันอย่าถอย
เฮ้ยอย่าถอยดิ
วิวิตาย
เครื่อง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 ก่อนนะครับเครื่องเครื่อง
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยเดินดิเดินดิไม่เดินแล้ว
สวยสวย
ต่อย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 ไปต่อยไปต่อยไป
ลงล่าง
ต่อยไปต่อยไปต่อยไป
กูโวแล้ว
ต่อยไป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 อย่าอย่าไปเกี่ยวปากกา
ปัดตีปัดหน่อยปัดหน่อย
เหยียบปากกาเหยียบปากกาต่อยมาเหยียบปากกาเหยียบปากกาต่อยมาหน่อย แลนรับอยู่แลนรับอยู่ตาแกเล่นต่อเลยเกิดบอลแลนเองเกิดขึ้นมาเหยียบขึ้นมา
ต่อยไหนหน่อย
เหยียบขึ้นมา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 ดิเหยียบขึ้นมาดิเหยียบขึ้นมาดิ
หลังเดินขึ้นมาหลังเดินขึ้นมา
ไหนค้ำหน่อยไหนค้ำหน่อย
ค้ำอยู่แต่ว่า ได้เปลี่ยนเสื้อ
แกนอยู่แกนอยู่แกนอยู่โอ้ยเหี้ยไอ้อ้ำแม่งต่อยแรงสัส
ต่อยหน่อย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 ต่อยไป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 ต่อยต่อย
บาดเราตายปะ
ต่อยต่อยต่อยบาดแบ็คอีน้อย
แจ็คไม่แรง
แลนย้ำไว้แลนย้ำไว้แลนย้ำไว้
ต่อยไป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 ต่อย
มากี่รีบเติมมากี่รีบเติม
ต่อยเกียร์ไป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 อย่าถอยเยอะอย่าถอย
มากี่หน่อยมากี่หน่อย
อย่าถอยเยอะต่อยดีต่อยไป
เฮ้ยเบสเบสหน่อยเบสหน่อย
เบสเบสเบส
ต่อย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 ก่อนต่อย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 ก่อน
ดันขึ้นมาหน่อยดิ
ต่อยไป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 ดันได้ต่อยไปต่อยไปต่อยไป
เจเดี๋ยวอ้ำไม่ได้อ่ะตัดแรงให้หน่อย
ไปเรื่อยต่อยไปเรื่อยตั้งหน้าลุงแล้วต่อยไปตั้งหน้าลุงขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปตกแล้วตกแล้วต่อยขึ้นต่อยไป
สวยสวยสวย
ตัดแรงตัดแรงกลางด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 ง
เอบีหน่อยเอบีหน่อย
ต่อยไปขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปเรื่อยขึ้นต่อยไปเรื่อยขึ้นต่อยไปเรื่อย
ตัดแรงกลางดงได้ไหม
ขึ้นต่อยไปขึ้นต่อยไปก่อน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 
โอ้ยเหี้ย
เล่นไปเล่นไปเล่นไปขึ้นต่อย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 ไปมากี่มากี่หน่อยมากี่หน่อยมากี่หน่อยต่อยไปต่อยไปต่อยไปขึ้นต่อยหน่อยขึ้นต่อยหน่อยขึ้นต่อยหน่อยสามสอง
ไปค้ำหน้าหน่อยดิเออเนี่ยไนท์เราค้ำแล้วมึงขึ้นดิ
ไม่ตายเหรอวะไหนอ่ะ
เออไหนไม่ไหนมันไม่ตายเลยอ่ะ
มึงดันขึ้นหน่อยดิ ปล่อยไนท์เลย
ดันไปดิดันไปดิดัน
ไนท์ดอนอย่างเดียวพอ เจเปลี่ยนเตอร์เจ
ดันขึ้นมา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 ดัน
เก็บตัวช้าเนี่ย
ดันขึ้นมาลบได้ลบได้ดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
ปัดหน่อยปัดหน่อย
ดันขึ้นมาต่อยอีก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 ดันขึ้นมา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 เดินดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีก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 ดันขึ้นมาต่อยอีกดันขึ้นมาต่อยเรื่อยดันขึ้นมาต่อยเรื่อย
ตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อย
เออเดินไปดีต่อย
เย้ยโดน
ตกตกตก
เล่นไปเล่นไปเล่นไปตัดแล้ว
ไม่มีแรงแจ็ค
แก้หน่อยแก้หน่อย
ดันอีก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 
ปั๊มปั๊มยังต่อเนื่องปั๊มยังต่อเนื่องปั๊มยังต่อเนื่อง
บอสใส่เสื้อหน่อยบอสมีเสื้อตัวเดียวเหรอ
เอามาตัวเดียวแล้วนะ
ดันมาดันมาดันมาขยับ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 ดันมาอีกดันอีกดันอีกดันอีก
โอ้โหเหี้ยโดนดิ
ต่อยไปต่อยไปขึ้นต่อยไปเรื่อย
เอบีถ้าคลิปพีเอบีได้เอบีด้วยนะ
ขึ้นต่อยไปเรื่อย
ปัดหน่อยปัดหน่อยเพื่อน
ต่อยไปขึ้นต่อยไปไหนดงอ่ะไหนดงอ่ะต่อยหน่อยพี่กี่กลับมาพี่กลับมากลับมากลับมาต่อยเคลียร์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 กลับต่อยมาต่อยมาต่อยมาเพื่อต่อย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 มาต่อยมา
โอเคโอเคถอย
ต่อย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 
โอ้ล่วงว่ะ
ต่อยไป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 ไว้ต่อยไปไว้อย่าตกแรงต่อยมาดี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 ต่อยต่อยต่อยตัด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 ต่อยต่อยแล้วตัดต่อยไปตัดต่อยไปไม่ต่อยทำไมตกแรง
ต้องเครื่องเครื่องเครื่องเลยครับเครื่องเลยครับ
เด้งว่ะ
ตั้งต่อยไปเออไม่เป็นไรตั้งต่อยไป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 เรื่อยตั้งต่อยไปตั้งต่อยไปมีแรงอยู่มีแรงอยู่ตั้งต่อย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 ขึ้นมา
บาทบาทอยู่ไหนบาทอยู่ไหน
บาดตายบาดตาย
บาทรีบมาบาทรีบมา
ไป
ลบหมดอ่ะ
มันมีโลโปดอ่ะ
ไปเลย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 
ตัดแรงให้หน่อยแจ็คกลางดงตัดแรงเลยตัดแรงวัดเลยวัดเลย
ไปเลยไปเลยเดินเดินหมดเดินหมด
หมดดอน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 หมด
เดินหมดเดินหมด
ตัดแลนหมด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 
เดินหมดเดินหมด
ดอนหมดนะดอนหมดนะดอนหมดนะ
ตัดแรงให้หน่อยเออ
แรงเยอะเล่นไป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 
ในดงหน่อยในดงหน่อย
เล่นไปเอ้ยกูเกมกูบดกูเกมกูบดกูแดงแดงกูแดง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 กูแดงแดงกูแดง
กูแลนเอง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 ดันขึ้นดันขึ้นแลนอยู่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 ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
มาตัดไปมา
ดันขึ้นมา
เอบีหน่อย
ทำบอลทำบอลทำบอลต่อยเอาเสกตัวหน้าก่อนเอาเสกตัวหน้าก่อนเออสวย
แม่งแตก
ดันอีกทำบอลอีกทำบอลอีกมองซ้ายมองซ้ายสองขึ้นต่อยดิมึงอย่าถอยดิไม่ต้องถอยเออยืนโซนโซนสู้เลยแลนค้ำอยู่ โอ้ยจะต้องถอยว่ะเฮ้ยมันโถมมาเยอะมากไอ้เหี้ย
ไปวาง
โซนเสียแล้วโซนเสียแล้วถอยยาวเลย
รอนานจัดไอ้สัตว์เอ้ย
ตั้งเลยดิ
เข้าเลยเข้าเลย
กำลังเข้าไป
เลยเข้าเลยเข้าเลย
หมดแล้ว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 
เดินหมดเดินหมดเดินหมดเดินดิเดินหมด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 ดิ
ไอ้สัตว์
เดินหมดเลยเดินหมดข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
หลังปั๊มได้หลัง
เดินดิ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 เดินหมด
เดินแล้วเดินแล้วผมอยู่กลางดงแล้วตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อย
ตัดเลยตัดแล้วพี่ผมตัดแล้วฟังนะฟังนะมามันนี่มาเดินเลยสามสองเดินนะเดินนะเดินนะไปเลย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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าหมดเดินเดินเดิน
โอ้ยหมัดแรกก็ตายแล้วกูตายตัดแลนตาย
โถมเข้ามาเลยครับโซนมัน
ตัดแลนก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตัดอยู่ตัดอยู่
แลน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 
ตัดแลนแล้ว
ตัดไปก่อนตัดไปก่อนตัดไปก่อน
ผมหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เล่นไปเล่นไป
แลนแลนแลนไว้คนหนึ่งเฮ้ยโซนหลักขยับเดินขึ้นหน่อยดันขึ้นมาอีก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 ปล่อยไหนเลยมึงปล่อยไหนเลยมึงดันขึ้นมา
มีใครตัดแลน
เออเนี่ยช่วยดิดเยอะอยู่
มีใครตัดแลน
ดันขึ้นมาเออตัดเองกูตัดเองกูตัดอยู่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 
หลังหลัง
ตั้งตั้งตั้งไม่มันมันฆ่าการเดียนตายไงคะแนนมันเลยนำดันขึ้นลกเนี่ยลกหน้าเนี่ยต่อยดิ
เนี่ยผมผมค้ำไม่อยู่อ่ะคนอ่ะ
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน
บาดตายโอ้มันดักต่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบาดตายอยู่ใช่ไหม
มาตั้ง
แจ็คแจ็คแจ็คแลนแทนกูแจ็ค
มาตั้งเล่นเลยมาตั้งเล่นเลยมาตั้งเล่นเลยมาตั้งเล่นไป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 ก่อน
แจ็คแลนแทนกู
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่เฮ้ยมึงขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยดิมึงขึ้นไม่เดินขึ้นมาเลยอ่ะ
แจ็คโดนแล้ว
เดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาเล่นหน่อยเดินขึ้นมาเล่นหน่อย
เออแถบแถบข้างไว้แถบข้างไว้
กูแข็งกูแข็งนะเดินขึ้นมาเล่นหน่อยเดินขึ้นมาเล่นหน่อย
ไม่มี
แลนหน่อยแลนหน่อยแลนก่อนดีแลนแลนให้คนนึงเออแลนไว้คนนึงตัดแลนไว้ตัดแลนไว้
กีขาด
ขึ้นมา
ทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย
ตายตายตาย
ผมอยู่เนี่ย
พี่ขึ้นบนแล้วพี่ขึ้นบนแล้ว
ลกข้างหลังหนึ่งนะ
ผมเล่นวินอยู่เดินเดินเดิน
ผมแกนอยู่ผมแกนอยู่ มันมีตำแหน่งบนด้วยอ่ะดูหน่อยดิ
เออสามสองหนึ่งมึงมึง
ไอ้แจ็คตัดแลนเลย
โอ้ส่งมามัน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 ข้างบนอ่ะไปข้างบนอ่ะเดินเดินไม่เอาเดินข้างบนเดินข้างบนไปเดินข้างบนไปเดินข้างบนไปเดินบนมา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 เดินอีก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 เดินมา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 
ปล่อยบาดได้ไงอ่ะ
ปล่อยบาดได้ไงอย่าบัวจูอย่าบัวจูอย่าบัวจูเดินมาอีกเดินมาอีกเดินอีกส่งแรงหน้าเยอะเดินขึ้นมา
บอสเซอร์อยู่ไหนบอสเซอร์อยู่ไหน
อยู่ข้างในอยู่ใน
เออเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเดินอีก
เบสหน่อยเบสหน่อย
ตัดแล้วหน่อยตัดแล้วหน่อย
เดินอีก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 เดินไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตัดแล้วหน่อย
กูตายกูตายแลน
เสกฉีกมาเสกฉีกมา
มันล่วงแล้วเนี่ย
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วตัดแล้วหน่อยตัดแล้วหน่อย
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
คะแนนมันลดเรื่อยๆเลย
เดินอีกหน่อยสิเดินอีกหน่อยสิอย่าขาแข็งดิเดินดิเดินดิ
อย่าขาแข็งเดินหน่อยเพื่อนกลัวอะไรกันวะ
บีบบีบ
เออเอามองมันหน่อยเดียวเพื่อนอะไรวะเนี่ย
เสกไปไหนหมดอะ เข้าไปดิทับตรงมันเลย
เออมันตกเยอะมันตกเยอะ
เคลียร์การเดียนก่อน
แต้มการเดียนก่อน
เติมมา รีบเติมารีบเติมมารีบเติมมาแล้ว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 ตั้งตั้งตั้งต่อยหน่อยตั้งต่อยแลนแลนกูดิไอ้เลี้ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแลนเองเดี๋ยวกูแลนเองกูแลนเอง
ทั้งตัว
กูแลนเองกูแลนเองกูแลนเอง
ตั้งเล่นไปตั้งเล่นไป
ไว้ถอยกันหมดเลยทิ้งบาทไอ้เหี้ย
แอคทีวิตขึ้นไม่ทันหรอกจริง
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
เจลงก่อนเจ
บาทบาทอยู่ไหน
แลนแลนอยู่